สดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย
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 บาย
ยืดเป็นนายแล้ว
เป็นเจ้าเป็นนายให้เรียนเก่งๆให้ได้ขึ้นเรียนสั้นจุสั้นจุสั้น
สาธุ
โปะโปะ
มีอายุ
พอแล้ว
กับมอมจักบาท
วันโน สุขังพลัง
เดี๋ยวแล้วลูกเดี๋ยวให้คนอื่นบ้าง
ยายทวดไม่จบยายก็ไม่จบนะ
เอ้ยลูกหวย
ไอ้ก้มลง
โอ้ย
อ่า
มีอายุวันโนสุขังพลังเด้อเรียนเก่งๆได้เรียนความรู้หลายๆ
อ่ะปู่เจี๊ยบ
อืมอ่ะ
ขออวยพรด้วยไอ้
อืม อวยพรดีลูก
เซ็นปอนไหมอะเซ็นปอนมาสัว
ขอให้
สาธุพอแล้ว
สุขภาพแข็งแรง
สาธุ เฮ้ยอาเมนไม่ได้นะปุ๋ย
เออนั่นนะนั่นพอลูกหัวให้แล้ว
เอ
เช็ดเช็ดมือเฉยๆเมื่อกี้
๊
จะมี
อวยพรด้วยนะขอให้อาสุขภาพแข็งแรงนะ
ครับ
ขอให้รวย
ครับ
เลย
รวยๆคร
สมพรลูกสัมพรลูกสมพรอ่ะ
บ
โอเค
มา ใกล้ละอ่ะอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรง
ยังผู้น้อยบัดนี้ยังผู้น้อยพูด
เฮ็ดอีหยังกะ
ผู้น้อยเป็นหยังน้
ดีไปเฮ็ดดี
เอาไปเลยป๊าถือ
อนี่เนาะ
เป็นที่รัก
เอาเอา
ผู้น้อย
ของ
อย่าแหง
เป็นหยัง
ทุกๆคน
สนุก
น้
ลูกเรียนเก่ง
ข้อสิขาดแดง
อ
ๆพอได้แม่อาศัยย่ามใหญ่ขึ้นมาลูก
จะแกล้งข้อแม่ลูกไม่ผมก็ได้
โอ้บอกอันนี้อหย่างนั้นของคืนแล้วเอ้า
พูดนะ
เอามาทีนี้
เดี๋ยวเลย
งานอะไร
มีเมียไว้ด่าและมีหมาไว้ดุไม่
ขอให้พ่อสุขภาพแข็ง
ห่วยหาตัว
เห่า
แรง
นี้
กระโดด
อืม
มาเห่ากระโดด
เรียบร้อยค่ะ
เราคอยไหล
อวยพรที่อวยพร
อวยพรแล้วขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง
อ๋อ อ๋อพวกเขารู้เรื่องไหม
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกหลานนานๆนะคะ
ได้
ขอให้รวยๆนะคะ
สมพรสมปรารถนาลูกขอให้ลูกอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บใดๆความไข้ใดมี เป็นลำลำรวยๆลูก ว่าจะเป็นเงินเป็นทรัพย์
มีอายุวันโนสุขังพลัง
ทำมีหยังก็สำเร็จสมหวังดังปรารถนาลูก
บ่เคยล่วงเกินหรอกเว้ย ไม่ล่วงเกินนะยายเนาะ
อืม
ตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่เคยล่วงเกินยายเลยนะ
ดีมีแห้งเด้อ
ครับ
ลำลำรวยๆถือหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้
สาธุอีกจักชั่วโมงเลยเนาะ
อให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอยู่ดีมีแห้งมีอายุวันโนสุขังพลังเด้อ
ครับ
หา
คุณนะเป่ามุ่นพร้อม
พอก่อนนะแม่นะ
อ่าเอามืออย่างเดียว
เอามาสูงนะ
เอามืออย่างเดียวก็พอ
อ่ามืออย่างเดียวก็พอ
อืม
เออมือก็พอ
ป๊าป๊า
เอามือก็ได้หรอก
แม่
แม่นแม่นป๊าป๊า
แม่กับมืออย่างเดียวก็พอ
ลงเออ
เพราะว่าจะต้องเห็นความดำ
ครับ
แม่ไปสวนยังไม่
ครับ
พี่ไข่สปาค่ะ
ได้ล้าง แม่ไป
ขอให้ healthy นะป๊าป๊านะ
พี่ตา
rich and billionaire นะครับ ดูดี ขอบคุณครับ
ป๊าป๊าไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ป๊าป๊าบอก
แค่มือก็พอ
เอามือเอามื ก็
ถ่ายรูปผู้ถ่ายรูป
ให้อยู่ดีมีแฮงนะขอให้ถูกหวยนะได้ซื้อหวยหรือยังครับ
ซื้อลอตเตอรี่แล้วลูกอ่ะอยู่ดีมีแห้งความเก็บอย่าใดความไข่อย่าให้มี
อายุวันโนสุขังพลัง
ทำมาค้าขึ้นเฮ็ดหยังก็เจริญรุ่งเรืองค้าขายก็สำเร็จ
อืม อืม
ปากนี่เป็นเงินเป็นคำปากเป็นเงินเป็นทองมีนะเมตตานะลูกนะ
ลุล่วงไปด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า
ให้ลุล่วงไปด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่าง
มา เด็กๆมาเด้อ
เด็กๆไปเลยด้วย หอมแก้มมาแต้มด้วย เดี๋ยว
อ้าวพี่ไอ้ไม่กอดย่าบ้างเหรอ
ไปทัก
มากอดหน่อย
เดี๋ยวเรียกพี่เนยก่อนเดี๋ยวอาเรียกอันไหนก่อน
ไม่ต้องเขินลูก มา
ไปเลย
เอาไอ้เน่าไปด้วย
เฮ้ยอะไรอย่าร้องไห้เลย
จะไปแล้ว ไม่ไปอ่ะ ไม่ไปได้ไหมอ่ะ ไม่ไปได้ไหมอ่ะ
เออเลยร้องไห้แล้วโอ้อะไรก่อนจะไปเร็ว